ให้เสียงภาษาไทยโดยมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะครับ Minecraft วี เอส Animation Live จะเป็นยังไงไปชมกันเลย การตัดไม้ Minecraft โค่นต้นไม้ทิ้งดีกว่า ตัดโอ้โห โค่นได้แล้ว เป็นไง โอ้โห ถือเล่นก็ได้ โอ้โห สุดยอดไหมฮ่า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  แอนิเมชัน ผมชื่อปุกปุย ผมชอบตัดไม้ ดูนะครับ การตัดไม้ของผม จับตาดูให้ดีอ๋อ ทุบ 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 โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ก็ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ หล่อหรือเปล่า เจ้าอ้ออไม่ยบ โอ้โห ไอสัตว์ นี่มึงล้มทับบ้านกู กูจะไปนอนที่ไหนเนี่ย แอนวิล Minecraft แงะแอนวิลนั่นเหรอ อ่า มันขนได้ง่ายมากเลย ขนแป๊บเดียวฮ่าไปแล้ว แอนิเมชัน เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงมานี่ ขนมานานแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็ถึงเอง โอ้ว่าแต่ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วอะโอ้ยไม่ไหวแล้ว พักก่อนละกัน Diamond Minecraft เฮ้ยเพชรเราเยอะ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม ทิ้งไว้ตรงนี้ละกันเผื่อใครอยากได้ มาเก็บเอาละกันแอนิเมชัน แงะทิ้ง ทุบทิ้ง โอ้โห อยากมีความสุขเออโยนทิ้ง กูรวยเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห ใครอยากได้ก็มาเก็บเอาฮะเป็นไง <laughs> ฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้กูฝันไปแล้วเนี่ย กูทำอะไรลงไปเนี่ย อะแล้วกูจะเอาเงินไปซื้ออะไรที่ไหน การนั่งเก้าอี้ ไม่ครับ อืม นั่งเฉยๆก็ไม่มีอะไร อยากกินคุกกี้อ่ะ อืม คุกกี้เราก็เยอะอยู่นะ โอ้โห เอาไปนั่งกินดีกว่า เย้ สนุกมากเลย นั่งอย่างนี้ โอ้โห แอนิเมชันอ๋อไม่มีอะไรทำเลยฮะแล้วก็เอาคุกกี้มานั่งแดกดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าแงะคุกกี้ตัวนี้ เอออ้าไม่กูไม่น่าเลยลุกไปเอาก็เสร็จ การคราฟไม้ ไม้ครับ
คราฟไม้เนี่ยเหรอ การคราฟไม้เป็นของที่ผมถนัดมากนะครับ ก็เอาไม้แปรรูปก็ได้แล้วนะครับ แค่นี้ โอ้โห ง่ายๆเอง แอนิเมชัน
อ๋อ
ว่าแต่ไม้อันนี้มันคราฟยังไงนะ เออ เออรู้แล้ว ทุบทิ้งแม่งเลยโอ้โหแค่นี้ก็ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
ตะบองเพชร Minecraft เฮ้ย ตะบองเพชรจะทำยังไงกับมันดีเดี๋ยวเฮ้ยขอซ่อมทีดิซ่อมแล้วอ้อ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  โอ้โหซ่อมตะบองเพชรทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้นะวันหลังกูจะมาซ่อมใหม่ไอ้น้องฮ่าฮ่าโอ้โห แอนิเมชันอันนี้มันคือต้นอะไรเนี่ย ฮะ ไม่กล้าตำเลยเออเออเออแต่คนขอมาหนามมันแหลมอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ อ้าโอ้ยกูต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เออขอบคุณครับขอบคุณครับคิปเปอร์เดพิเซอร์ ไม่ครับมาดูนะครับว่าเดพิเซอร์มันจะทำอะไรได้บ้างครับอันดับแรกเราก็ต้องมีของอยู่ในนั้นแล้วก็กดนะครับโอ้โหมันก็สามารถยิงได้แล้วนะครับผมฮ่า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 เย่เย่เย่ แอนิเมชัน เฮ้เดพิเซอร์มันสามารถทำอะไรได้เนี่ย ฮะแล้วก็ลองกดดูเลยละกัน ฮะ ปุ๊บ โอ้โห บ้านกูไม่กูทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะ อืมงงเลยเอ้กูต้องตายแน่ๆเลย ไม่ครับ โอ้วันนี้เป็นงานวันเกิดเพื่อนเอาเค้กไปให้เพื่อนดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งไปอย่างเฉียดฉิว แอนิเมชัน ฮะวันนี้เป็นวันเกิดมันหวังว่าจะให้เราซ่อมวะ ไม่น่าเลยคิดจะซ่อมเขาแต่ก็ ไม่ได้ซ่อมเลยเพราะว่าไอ้เค้กตัวเฮียนี้กูทำอะไรเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการพากย์ครั้งนี้นะครับผมใน Minecraft ปะทะ แอนิเมชั่นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ